ก็
อ่ะ
ก็ก็เรียบง่ายครับก็เรียบง่ายก็ทานข้าวดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารัก
มีโมเมนต์
ครับครับมีแล้วมีแล้ว
ปีนี้หวานกว่าทุกปีไหมคะพอกลับมาแล้ว
ก็หวานขึ้นนิดหน่อย
อุ้ยนิดหน่อยเหรอคะ
อ๋อเฮ้ยนิดหน่อยเองเหรอ
นิดหน่อยเหรอ
<laughs> ก็ก็ก็เยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะเหมือนกันครับ
อ๋อ
พอเห็นก็เสิร์ฟคอนเทนต์กันฉ่ำๆเลย
ใช่ก็ก็ก็ บางทีเจออะไรสนุกสนุกก็ก็หามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มตามเขาทันหรือยังคะเพราะเห็นแบบเริ่มเห็นแกล้งเขาแล้วเลย
ทันแล้ว ทันแล้วครับทันแล้วเริ่ม เริ่มแบบไถเจอแบบคอนเทนต์อะไรแบบตลกตลกเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็มาเล่นเล่นครับ
หลายคนก็แบบลุ้นข่าวดีว่าเอ้ยจะมีข่าวดีหรือเปล่าคลิปที่โพสต์ไปเหมือนแบบ มีข่าวดีหรือเปล่า
เออจริง
อ๋อยังครับ
อืม
จริงๆมีคุยกันขนาดไหนคะ
ก็ก็คุยกันประมาณนึงครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างด้วยครับอืม
อืม
ธุรกิจอะไรเขาบอกว่าธุรกิจเราก็ขายดีแต่ละอย่าง
ยังติดเออ
อืม
ก็ก็ก็ขอทำงานแบบอีกนิดนึงครับใช่ก็สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนครับ
แล้วอย่างน้องตอนนี้ล่ะคะงานน้องเยอะไหม
งานน้องก็มีอยู่ครับก็เพิ่งถ่ายจบไปแล้วก็น่าจะกำลังจะเปิดอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วเคนล่ะ
ของผมก็มีถ่ายหนังอยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์อีกสองเรื่องกำลังจะเปิดครับ
อืม
แต่ก็ยังมีเวลาที่แบบมาเติมความหวานกันตลอด
เออ
ก็ก็หาเวลาให้ได้ครับ
เราไม่เห็นเวลายังไงคะพี่เคนเพราะว่าเดี๋ยวเขาดูร้านหนูก็ต้องถ่ายละครถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยเราให้เวลาเขายังไงเงี้ยเออเติมเติมรักเขา
แบ่งเวลากันยังไง
ก็
ยังไง
ก็บางทีก็พาเขาไปที่ร้านด้วยอะไรเงี้ยครับ <laughs> พาไปกินขนม
พอไปทำงานด้วย
<laughs> ใช่ใช่เพราะแบบเขาก็ชอบเขาก็ชอบกินด้วยก็เลยเออได้พาไปกินแล้วก็ได้ถ่ายงานด้วยกันได้ทำอะไรด้วยกันด้วยครับ
อย่างตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะเคนแบบเหมือนแต่ก่อนก็คือปรับกันมาตอนนี้ก็คือถือว่าแบบมันลงตัวแล้ว
ตอนนี้ดีเลยครับดีเลยดีเลย
เขายังแบบให้เราปรับอะไรอีกไหม
ก็คิดว่าไม่แล้วนะครับคิดว่าตอนนี้กำลังดี
ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้มีกติกาอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นไหมครับ
ไม่มีครับ
ทุกอย่างก็คือโฟลว์หมดเออ
ใช่ครับไม่มีกติกา
แล้วตัวเราก็ไม่ได้อยากให้น้องเขาปรับ
น้องก็ไม่ต้องปรับครับ
หรือเราต้องทำอะไรไหม
เราก็เราก็เราก็ปรับ เหมือนทุกวันเนี้ยครับแต่ผมว่ามันก็สบายสบายมันไม่แบบ ไม่ได้มีอะไรมาฟิกกันส่วนใหญ่ เอ่อเราก็ทำงานแล้วก็มีเวลาว่างได้ไปกินข้าวได้ไปที่นู่นที่นี่ด้วยกันแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
ยังต้องระวังอะไรไหมที่ว่าว่าเอ้ยจะทำให้เกิดการงอนกันอะไรอย่างนี้
ตอนนี้คิดว่าไม่นะครับ
ไม่มีแล้ว
แสดงว่าทั้งตัวเราแล้วน้องก็คือไม่มีการงอนอะไรกันเลยเหรอ
<laughs> เลยครับใช่เลย
ตั้งแต่ไปอยู่ด้วยกัน
ราบรื่นหวานหวานเสิร์ฟกันตลอด
happy หวานฉ่ำ
ก็หวานไหมก็เรื่อยๆครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเหลือเวลาลงตัว
อ่าก็คิดคิดว่าครับคิดว่าน่าจะใช่แบบนั้น
ใช่ไหม
แต่ก็
ได้ลองแผนลองคุยกับน้องไหมว่าแบบ
แล้วมีคุยเรื่องนี้กันหรือยัง
แผนข่าวดีหรือว่าเออการวางแผนในอนาคต
น่า
ค่ะ
เอ่อมีคุยกันบ้างครับแต่ยังไม่มีเวลาที่แบบเฉพาะเจาะจงก็ตอนนี้ น้องก็บอกว่าให้ผมแบบเร่งเร่งทำเคนภูปังให้ดีๆอะไรเงี้ย
เร่งหาเงินอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ตั้งเป้าว่าเปิดสาขาเพิ่มเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็จริง
มีเป้าไว้ไหมคะ
จริงๆครึ่งปีนี้จะมีครบหกสาขาครับเดี๋ยวเดือนหน้าจะเปิดที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ที่เดอะมอลล์บางแคเพิ่มครับแล้วก็ ปีนี้ตั้งเป้าไว้แปด ครับผมตอนนี้ถ้านับเดือนหน้าก็จะมีห้าแล้ว
อ่า
ครับ
กลางเดือนหกครบสิบก็ขอแต่งพอดี
ใช่ไหมคะ
เออ
จริงๆหลายคน
ยี่สิบ
เอ
เอ้
ย
อ จริงๆหลายคนรู้แบบเคนมากเลยนะแบบหลายคนก็แบบ
โอเค ครับ รอดไหมอย่างเงี้ยเหรอก็ดีใจที่รอดมาได้
เออ เขาก็รู้ข่าวดีเหมือนกันแต่งงานเพราะว่าคู่อื่นเขาก็เริ่มแบบเพื่อนๆเราก็ทยอย
ครับผม
เพื่อน
กันไปขอกันไปหมดแล้ว
ก็ช่วยเชียร์ด้วยนะครับเชียร์เคนภูปังด้วย
ก็คือที่ทำงานหนักทุกวันนี้ก็คือมีเป้าหมายอยู่แหละ
ใช่ครับก็มีเป้าหมายครับก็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 จริงๆก็ไม่ได้แบบอยากจะไปเร่งอะไรตัวเองแล้วก็เร่งอะไรทุกๆอย่างก็อยากให้มันแบบค่อยๆจัดลำดับไปทีละอย่างว่า มันอะไรมันสำคัญก่อนอะไรเงี้ยครับ
แล้วน้องเขาโอเคใช่ไหมแบบยี่สิบสาขาแล้วก็คือจะขอ
ถ้าได้ยี่สิบสาขาผมยิ้มเลย
เออ
ยิ้มเลย
เออ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณคร
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับเดี๋ยวให้ทีวีเจอกันนะครับ
พาดหัวเลยยี่สิบสาขา
ใส่เค้กไป
เอ
แต่ง
แล้วใส่เค้กไป
อ
ขอบคุณนะครับ
แล้วแต่งแน่